ครับ มีไก่ขาวนะครับ มาใหม่ เป็นสายลงหมีนะครับตัวนี้ หลานเป็นคนเพาะนะครับ ไม่ใช่ผมนะครับ หลานเป็นคนเพาะ คือที่ได้หวยได้อะไรมาก็เอาไปไว้ให้หลานเพาะนะครับ ก็แบ่งๆกันไปเยอะอยู่นี่นะครับ อันนี้เป็นโกโก้นะครับ ปีใหม่เฮายูเมะนะครับ น้ำหนักน่าจะสองสี่ครับ
แต่ว่าตอนข่อยเลี้ยงที่เจ้าทักมาถามข่อยว่าตอนเจ้าอยู่กรุงเทพนั่น
ลอย ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่ว่า
เจ้าว่ามันเตะบักไก่น่วมนั่นสิบนาทีแตกเบิด
เป็นเป็นกลางๆครับ ไก่พอดีนะครับ
แล้วเดือยถอดข่อยได้พักเลย
ลองดูนะครับ
เลยขายของมัน
ถ้าตามสายก็ ข้างหน้านะครับ มาใหม่มันหลายอย่าง
ยืนถามมันก็เอาเกี่ยวด้วย
ก็ลองดูไปก่อนนะครับ หรืออยากวัดดวงก็โอเคนะครับ แล้วแต่นะครับ ไม่ได้ว่า
เขียนสีไทยเจริญได้อยู่
พ่อเขาขายไปอยุธยานะครับ ได้สองไฟนะครับ เป็นโรงหมีนะครับ
กำลัง
ตัวนี้นะครับ
เป็น อ๋อ อ๋อ